สวัสดีเพื่อนๆชาว NB Review Channel ทุกคนนะครับ เหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับ เราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ All-New ISUZU MU-X 2021 กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกที่เมืองไทยนะครับ ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับ ล่าสุดช่องเราเพิ่งไปรับข้อมูลมาว่า All-New ISUZU MU-X กำลังถูกปิดผ้าคลุมไว้นะครับ ขณะขนส่งไปยังโรงเก็บรถที่โชว์รูมต่างๆแล้วนั่นเองนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ All-New ISUZU MU-X ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากเห็นออปชันอะไรใน All-New ISUZU MU-X 2021 บ้าง แวะมาพูดคุยกันได้นะครับที่เพจ Facebook Review Isuzu by NB นะครับ หรือช่องของผมก็ได้ครับ NB Review Channel ก็ต้องขอบคุณนะครับภาพหลุดรถ All-New ISUZU MU-X นะครับ ทุกแหล่งที่มาด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม